คุณผู้ชมครับนายอุตมะสาวนายนรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงนามในจดหมายแจ้งถึงสมาชิกพรรคให้เข้าร่วมประชุมใหญ่สมาสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับวาระคือโหวตคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นะครับ
ค่ะโดยในวันอังคารหน้านะคะทางแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็จะยกขบวนได้ไปเทียบเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ค่ะขณะที่เลขาธิการพรรคนั้นก็คือนายอนุชานาคาสายนะคะติดตามบทวิเคราะห์จากคุณ Yanee ไหว้ครูค่ะ
อาจจะบอกได้ว่าการเดินสายส่งเทียบเชิญเป็นพิธีกรรมของคนในพรรคพลังประชารัฐ เพราะที่ผ่านมาก็เดินสายเทียบเชิญพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล และเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกบัญชีของพรรค และครั้งนี้เตรียมเทียบเชิญพี่ใหญ่แห่งสามปอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นหัวหน้าพรรคในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เป็นข้อสังเกตค่ะว่าพลเอกประวิตรเข้ามารับบทบาททางการเมืองครั้งนี้ย่อมหมายถึงการแก้ปัญหากลุ่มก้อนการเมือง ไม่เพียงแค่ภายในพรรคพลังประชารัฐ ยังรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลที่มีมากถึง ยี่สิบ พรรคการเมืองด้วยกัน
ท่านน่ะถ้าเข้ามาแล้วหนึ่งป้องกันความขัดแย้งช่วยให้พรรคแข็งแกร่งช่วยให้พรรคเนี่ยในหลายๆพรรคร่วมเนี่ยเขาเชื่อมั่น เพราะว่าท่านเนี่ยมีบุคลิกลักษณะที่ ปองดอง แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ทุกพรรคให้ความเคารพ
พลเอกประวิตรกำลังจะเปิดหน้าเป็นผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงหลังปิดจ็อบปรับโครงสร้างตามเป้าหมายแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าจ็อบต่อไปคือการปรับครม.ที่ต้องเริ่มเคาะจากคนในพรรคพลังประชารัฐก่อน นอกจากหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตร เลขาคือนายอนุชานาคาศัยและนายสันติพร้อมพัฒน์คือผอ.พรรคแล้ว พรรคพลังประชารัฐยังวางโครงสร้างให้มีรองหัวหน้าพรรคเก้าคน รวมแล้วมีกรรมการบริหารราว สามสิบ คน โหวตเห็นชอบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ขณะที่นายอุตมะสาวนายนยืนยันปฏิบัติหน้าที่นำการประชุมพรรคและยังไม่ได้ถอดใจอะไร ล่าสุดได้ส่งจดหมายแจ้งไปยังสมาชิกพรรคแล้ว ก่อนจะย้ำค่ะว่า นายกยังไม่ได้ส่งสัญญาณถึงการปรับครม.และส่วนตัวก็ยังไม่ได้คิดลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ หลังเปิดศึกกันเองนานหลายเดือน แต่จากนี้ไปพลังประชารัฐไม่ต่างอะไรกับการเปิดขวดเขย่ากันใหม่ สิบต่อหนึ่ง สัดส่วนสสกับเก้าอี้รัฐมนตรีขึ้นอยู่กับกลุ่มทางการเมืองใดมีสสมากน้อย เดิม สิบแปด คนกับ สิบเก้า ตำแหน่ง แต่ครั้งนี้มีรายงานค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐจะดึงเก้าอี้รัฐมนตรีเศรษฐกิจมาคุมเองทั้งหมดนอกจากนี้พลังประชารัฐอาจต้องเปิดศึกแย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีกับภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้วย โดยพรรคภูมิใจไทยมีสัดส่วนสสเพิ่มขึ้น ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองก็มีสสแยกขั้วมาสนับสนุนคนในพรรคพลังประชารัฐอีก การช่วงชิงกำลังจะเกิดขึ้น เพราะไทม์ไลน์การส่งโผครม.จะต้องส่งถึงมือนายกรัฐมนตรีต้นเดือนกรกฎาคมนี้ Yanee ไหว้ครู ThaiPBS รายงาน